สวัสดีจ้า มากินข้าวรอบดึกพี่น้อง <laughs> ฉันบ่ยอมแพ้ละแกแล้วกันละมากินข้าวแรกพี่น้องเนื้อย่างมาเบิ่งเนี่ย
เอาแม่กับลูกคนนี้
แม่กับลูก
โอ้ยอย่าตะบสนะข่อยเนาะ
อันนี้เนื้อย่างรอบดึก กินกับคุณแม่แล้วก็กินกับลูกไผ่โอ้ย
เบิ่งดู ทั้งลูกไผ่ ทั้งลูกไผ่ทั้งลูกไส้ข่อยอย่าตะบสนะข่อยตะกี้คือบ่เห็นไหลคะ
ภรรยา ฉันคือพ่อฉันคือพ่อหมองหนึ่งเนาะอันกองอะไรนี่
เห็ดที่หยังหลายคะ
คนหลายนะเขาเล่นมวน
เอามาพี่นะลูกลูกตา
ม่วนดีกว่าลูก
พ่อแล้วสุดนะลูก
ม่วนดีกว่าลูก
มวนอยู่บ่
มาสิให้แม่ไปสู้
มวนอยู่บ่จ๋าเห็นน้ำตาลแล้ว หนูมันขึ้นไปบ่ได้ได้อลูก
หลายสองพี่พี่
นี่นะคะสวัสดีค่ะ
เบิ่งที่ละเก้าบิ๊กบิ๊ก
น้องน้องเคส
บิ๊กบิ๊กเบิ่งห้าเก้า
น้อง ตุ้ย
มาพ่อมาลูกมา พ่อย่างหมูอยู่นี่
บรรยากาศยามแรงนะคะทุก
หาพ่อไหม
ใส่เตาเด้อ
คน
อะดิงดิงดิงอะดิงดิงดิงอะดิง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 
ไม่ได้พูดพูดมาดี
คุณอาไม่ใช่
ดิงดิง
เฮ้เฮ้
เห็นเพียงคุณอาคือทีมมูทีมพวกแบบนี้นะ
เฮ้เฮ้ เฮ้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 
มา
เฮ้เฮ้
ก็น้องมาอยู่นี่อยู่แล้วไปใส่เด้อ
เฮ้เฮ้ เฮ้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 
น้องมาอยู่นี่ตัวประกันตัวประกัน
อันนี้ย่างป่ะเนี่ย
มาหอมเนื้อย่างเหรอลูก
ตัวประกัน
อาบน้ำยังเนี่ย
อาบแล้วจ้า
ห้มกับห้มรถลูกเอ้ยมาด่วนๆเถอะ
เออเลย
ไม่ตายแบบอาปากดิขีบปลาได้มาใส่ปากเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าอยู่ในห้องนั่งกับบ่อยากอยู่เพราะว่านั่งอยากไม่เห็นพวน
ควันหรือเปล่า
เขา
ระวัง
เพื่อน
มักมูคือพอเขา
ควัน
เอาคือสิหลายซองเนี่ย
เบิ้งในพี่น้องหนาสงสารบอทั้งเลี้ยง
ติดตามทั้งสามช่องเด้อว่าสันจะสิเบื้องทางใดหัวก่อนว่าสัน
ทั้งเลี้ยงลูกทั้งปิ้งเนื้อปิ้งหมู
คุณอาคุณอาทำไมต้องทิ้ง
เออ ปิ้งให้เจ้าของ
สุดกับเขาเข่าเนาะ
คุณอามาเบิ่งไลฟ์สด
สุดกับเขา
ไม่ใช่จูแต่เป็นคนเลือก
สวัสดีค่ะ โอ้ยแสบเหมือนสวย
ตุ้ยตุ้ยใส่เนี่ยเอาน้ำซุปลงนี่เนี่ย
กล้องไม่นิ่งเลยโอ้กล้องไม่นิ่งเลยเพราะมือสั่นค่ะหนาว
นี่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 
สงสัยอยากได้เครื่องใหม่
ชากล่องไปที่ตุ่นเนาะ
ตำบักหุ่งเพชร
โอ้ยซื้ออยู่ไทยแลนด์นี่ได้มือบ้านนี่ได้นี่
ล้างมือเก่าแต่อยู่พี่แรกแม่ล้างมือเก่าเทปพันเรา
หรอเขาบอกเขาบอกจริงว่า
จะเบิ่งแม่ข่อยในพี่น้อง
เดี๋ยวจะส่วนเดี๋ยวจะส่วนขึ้นไล่สดอัน
อันนี้ช่องอะไรคะ
หยุด
แม่ร้องเพลงเป็นปะ
เปลี่ยนแล้วเนาะ
บอ
อ๋ออยากได้ปะ
นั่งดิ่งนั่งเดาได้ได้เปลี่ยนหรือยังนี่
แม่อยากได้ไอโฟนไหมวะสุภาพซื้อให้เอา
เอ้ย
หยุด
ใครแม่นข่อยข่อยคืนเด็กคืนไปที่เราจะแอร์โฟสิบแปดพุ่นไปสิบสามพุ่น
อืม
แปด
เอาก็ที่เบ้าที่แปดกักค่ะอาแม่สิถือให้
แพ้พูดพี่น้อง อันแพ้ผ้าวายอย่างก่อน
โอ้ยคุณแม่
ถ้าแม่ขึ้นเวที
เออสุภาพ
ใคร
ไอ
ซื้อไอโฟนให้เลย
พูดจะมา
ไอโฟนสิบสามบอก
ฉันยังไม่ได้ตกลงอะไรด้วย มันมาเป็นหน่อยยังไม่ได้ตกลงอะไรเลย
ไอโฟนยังเก่าหรอแม่เอ้ย
โมเมนแอบดีใจแล้ว
เอ้ย
แอบดีใจแล้ว
ไม่ตกลงอะไรเลย
แล้วคุณแม่ขึ้นไปอันร้องเพลงเนาะมิโซคุณย่าน้องนาริตะอันสิแหม่
เออ
เศร้าเศร้าสั้นครับโซสนี
อุ้ย
ซื้อตัวไม่ยังซื้อตัวบล็อกไปแบบ
จะรู้สองหมื่นแม่พี่บ้านใส่ชุดบิกินี่มาเต้นอยู่บนเวที
สิบปีแล้วมันบอกว่าไม่ได้กินสิบปีให้กับดาวเลยไว้สามสี่ปีไม่ได้กิน
สิ้นดาดบอกสิ้นดาด
ชื่นดำแซ่บอยู่นะ
ขอบคุณค่ะโอ้ยผัวสิหายเนี่ย
ในเมื่อผมไม่ได้ไปกิน ร้านอะไรก็คือร้านอะไร
ควักเลยอยู่
เบิร์ดทุกช่องเลยตอนนี้มาสั่น
ก็ไปไหน
อืม
อืม
มันก็อยากไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ดู
ไปหาป้าเอียน
แถวกับลุงเคนก็มานะคะ
มา ทำเองทุกอย่างนะ
ยายเอียนป้าเอียน
ที่จริงเขาจะไปกินนะแต่หนูไม่เคยไปเลยแม่
นางให้ย่าอุ้มหรือยังนกมาสั่นไม่อุ้มละค่ะ
อุ้มแล้วจ้าไม่กลัวแล้ว
พี่น้อง บอกกลัวแล้วค่ะ
แต่ปล่อยให้คนอื่นเขาอุ้มมั่งมีเวลาอุ้มอยู่ส่งไหนเนี่ย
อือหือ อืมคือตาหักแค่นี้
แม่กับลูกถือกล่อง แม่กับลูกถือกล่องแค่กัน
อืม เอา
พี่น้องเบิ่งไปย่างหมูนี่
ไปที่นี่สูตรแห้งแรงตามซอนนั่นซอนนี่พนักงาน
พาไปนั่ง
ขอยมากอันนี้นะ อันอยู่หัวเจ้านี่นะ
โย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 
พี่รอพี่รอพี่พี่รอพี่รอ
เบิ่งคุณย่าแล้วกะทีไปเบิ่งลูกไผ่ได้บาทนี่ว่า
วิ วิตอนนี้เหมือนดาราเลยอ่ะเว้ยตายแล้วมี
สั้นนี่ล่ะสั้นสั้น
อัน
สั้น
โอ้ยยุคโท
เออ
มาพี่น้องมากินเนื้อย่างเด้อ
มาไกลขนาดนี้ก็มาทำงานเด้อไม่ได้มาเที่ยวซื้อเด้อ
แม่จูนกินอะไรหรือยังคะ
แต่ยังมาไล่สด
แม่จูนกินแล้วค่ะ
โอ๊ย ทำงานก็แสดงว่ารับทรัพย์นะเนี่ย ใช่ไหม
เอาคุณแม่มาหอดคุณแม่ก็ได้รีวิวไว้แท้
บอพ่อ
อืมต้องมีจ่ายค่าตัวคุณแม่แล้วนะ
อันแม่นฉันนี่ฉันขึ้นแล้ว ฉันได้ผู้โดยสารฉันขึ้นแล้วขึ้นไปร้องเพลงกับเต้นซื้อไซส์ชุดบิกินี่ทันทัด
อีหลีอะคุณย่าบอกมาจะขึ้นไหมจะให้ไอโฟนหนึ่งเครื่องอะ
โอ้ยลูกสะใภ้ดีเด่นคอขนาดนี้ไม่ขึ้นจะมายังไง ขนาดลุงเคนป้าเจ๋วนั่น ขนาดป้าเจ๋วขนาดป้าเจ๋วเสียงไหลยังขึ้นเลย
ใครจะให้อะไรคุณย่าน้องนาริตาคะ
แม่จะเป็นย่างแม่ย่างพานไปที่กับลูกหมาถั่ว
มาได้ต้องร้องเพลง
ก็บอกให้ขึ้นเนาะบ่ได้เสียงบ่ให้ค่ะ
อ่ะละละครเพลงก็ได้แม่ละครเพลงก็ได้ ละครสะท้อนชีวิต
เอาสิบ่หัวบอกบ่ได้ไหนเลย
อ๋อ
เปลี่ยนเรื่องค่ะ กินกุ้งนะคะนี่ค่ะ กุ้งค่ะ
เออเออเลย
กินกุ้งค่ะ
พอมักเล่าลองทีละเอออ่ะกิน
น่ารักไหมคะ
กินแบบฟินแลนด์กินแบบนั้นแต่ก่อนกินแบบฟินแลนด์
กินแบบเรียน
กินแบบฟินแลนด์เออ
เองเขากู
กินแบบแรกก็กินแบบนี้นะคะ
อืม
กินแบบนี้ค่ะ
เออ
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ
เอาขึ้นสิหลายซองเนี่ย
ดูทุกช่องครับประสันเอ้า
ดูทุกช่องครับ
ดูทุกช่องครับประสันของเจ้า
เตรียมตัวเด้อดาราสิลงมาหินเหล็กไฟเนี่ย
เออ เอาว่าพี่น้อง
ติ๊ก ฉันรู้สายตาและความคิดเธอหมดแหละ
ดารา
ค่ะ
สิแกล้ง
ดาราอย่างนี้พี่น้อง
สิแกล้งแม่
ไหนไหนใครจะให้คุณย่าน้องนิตาขึ้นเวทีใครจะให้มาลัยพี่น้อง
คุณนำ
คุณย่าขึ้นเวทีกดหนึ่งค่ะ คุณย่าน้องนิตาขึ้นเวทีกดหนึ่งมา
น้ำตาลสวยจัง
ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยเขาจะกด
ค่ะ
ลูก
บล็อกใช่ไหม
ก็แล้วแต่
เขาไม่ให้บินกลับ
อุ้ยคนเขาเบิงทั้งสองกันแม่แพ้วคนเขาเบิงทั้งสองกัน คุณย่านะคะ แต่ผู้เป็นแต่ผู้เป็นดารานี่ก็
นั่น เขาไม่ได้ย่างเนี่ยดาราย่างคอยกินเด้เนี่ย
อืม อืม
อืม
อะไรจ๊ะ อื
อืม
ม
กดหนึ่งแล้วทั้งที่กดหนึ่งแล้ว
กดหนึ่งมารัว
อยากนี่
ผู้ใดผู้นี้
บอกว่ากดหนึ่งว่าสิเห็นเจ้าเต้นนั่น
กดมือหนึ่งคือเขากดอะไรนี่ นี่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 
เปลี่ยนเรื่องนะคะ เปลี่ยนเรื่องนะ
แม่แพ้วกดหนึ่งเต็มเลยมันนี่
เปลี่ยนเรื่องเนี้ยแม่จูนหาเบาเด้ออย่ามาพูดเรื่องนี้นะ
เอาสับก็ต้องคืนแท่นคอยเด้ขึ้นไปเต้นขึ้นไปเต้นกับทีมงานคอสตูมนี่บิ๊กขึ้นไปเต้นกับทีมงานคอสตูมนี่
เอ้า เศร้าเด้อ
เอาเลิศ
เศร้าเด้อ
อืมนั่นหนึ่งมาบักหลายหนึ่งแม่เขาบ่ได้เว้าเล่นเด้นี่หนึ่งเต็มหนึ่งหนึ่งพุ่นน่ะ
อืม
ปลาเจียวเซเว่นนี่ไก่นี่สามซีโร่นี่สามซีโร่
กิโล
ไม่ไกล
คอยไม่ได้อ่านนะบางอย่างคนมันหลายอ่านกับบ่ได้มันยัง
เซเว่นอยู่ข้างล่างนี่
หลายซ่องหลายซ่อง หลายช่อง
อืม หนึ่งหนึ่งอีกแล้วหนึ่งหนึ่งเป็นร้อยค่ะ
ว้ามันเฮียมฮีสบเหือก
อ๋ออีกอย่างก่อน
เอานี่มันยังอิ่มไหม
โอ้ย
เปียเต้าหู้มีประโยชน์เด้อ
เด็กอยามานิสัย
เอาบำรุงกระดูกนะ
อยามานิสัย
เวลาคอแบบ
คอลลาเจนอยู่ใส่
เวลาคอแบบเครียดๆเนี่ย กินอ่า
คอลลาเจน
มันขีบว่าได้กับเขาหูอยู่แล้วว่ามันเปื่อย
เออเขาไม่ช้อนตัด
เอาก็นึกว่ามันแข็ง
กดหนึ่งกดหนึ่งค่ะ
วันนี้ปิ้งย่างทานอาหารคุณแม่
เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากเห็น
วันแรก
ย่าของน้องนาริตะ
กินนะรีบกินนะ
เอาขอไปปัวขอไปปัวตัวเองก่อนนะ
นี่เราบอกว่าบน
เจ้าปะล่ะ
พอบีกเราบอกว่ากดหนึ่งละเด้อขึ้นเลยรอบที่สามสิบ
บ่ได้ยังไม่สบาย
มาเป็นร้อยแล้วนี่
ไม่สบายอยู่
พอเราสิบเข็ดบอก
บ่บ่สบายไปไปปัวอยู่ของกัน
ไม่ขึ้นไปเลยทักทายพี่น้องป้องปลูกพี่น้องป้องไปขึ้นไปยืนก็จะบอกเปิดงานนี่บอกเด้อเออแต่ว่านางเต้นไม่ได้นางคอนางเป็นอย่างเงี้ย
บ่บ่เต้นบ่ได้ให้ให้ปวนที่เต้นเต็มที่เลย
ให้นางร้องให้นางร้องแล้วกัน
อืมให้ให้ไปปัวกัน
ร้องเพลงได้อยู่ค่ะพี่น้อง
ไปบอกไปบอกแม่จูนจะมาหาเบาเด้อ
ร้องเพลงได้อยู่
อยู่ในตาดิ
แต่ถ้าให้เพิ่นไปเต้นไปเต้นบ่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่น
เป็นไงพี่
เพิ่นปวดข้อปวด
ตะ
นี่นะคะก็คือแบบว่าไม่อยากให้เคลื่อนที่เยอะนะคะ แต่ร้องเพลงเนี่ย
น้องเคสอยู่นี่แหละค่ะ
พี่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 
ไปไปนอนไปกินนมนอนแล้ว
อ่ะ ขอบคุณค่ะก่อนเร็วๆ
ซื้อนมให้กล่องนึงแล้ว
ขอบคุณมาได้แล้ว
ล่าสุดฮูบอเขาจะบอกว่าไงให้คุณย่าลอง
บอกมันเสียสุดบอยได้ดีเกลือมาเจอเพชรเพชรปันช่วงเลย
เออ
อ๋อเหรอ
คิดว่า เนาะ
เอ้ยมัน
ขอบคุณได้ที่เด็ด
มันจะเข้าปากน้ำผัดเข้าใจไหม ห้ามกัด
มาไกลปานใดครับกับบ่ฮู้กับบ่ฮู้แซ่บบ่พี่เจ้า
ห่างกัน
เอ้
นาริตาอันนะ
ย
ห่างกันกับเส้นแบบว่า
เชื่อว่า
เก้าปีสิบปีไอ้นกสามสิบ
ที่เรียนเป็นรุ่นพี่อัน
เอิ้นพี่แล้วกันเนาะเขาเอิ้นแต่เราเอ่ยกับอ้าย
แม่บัวบอกโบราณ
อย่างนี้เหรอ
อ่าเป็นรุ่นน้องแม่บัวผันอยู่
เออนั่นปีรุ่นกัน
คือบางรถอ่ะตอนที่ดีคนนั้นพูดไปหุ่น
ตอนเด็ก
โอ้
แม่บัวผันเกิดก่อนเขาเอิญผีพันอยู่ด้วยล่ะ
อาเข็มน่ารักจริงเลย
มันมาเที่ยงกันต้องสีเสีย
เจ้าที่เหรอ
เขาจะว่าแพ้ย่านอันแพ้ย่าอันแพ้ย่านวลเด้อย่านกก็ทำ
แม่นวลเต้นสุดฤทธิ์
อะไรลูก
อืม
อะไรขา
นาริตานาริตานี่รู้อันเนี้ย
แต่ว่าวันนี้คนก็ดูทั้งหมดเจ็ดแปดพันนะ
แม่ให้กับ
จ๋าลูกจ๋า
ให้ผมกับเขา
ขนาดว่าเรา
ผมขอ
รีวิวอ่ะ
ไอ้
อุ้ยแต่ไม่เป็นไร
หน้าหน้าเนื้อมันนั่งบอลานไปเกี่ยว
เอาให้ร้านกินเรื่อยทุกคน
มันต้องชิมก่อนไงว่าเป็นยังไง เออ
บ่ได้ครับ
มันละลายได้อืม
ป่าบ่ไหวน้ำเลย
อร่อยไหม
น้ำหอดบ้านน้ำหอดหมอง
ไม่หนามมันมาหรอ
แซ่บปะ
โอ้ยเอาน้ำให้หน่อย
ไม่ต้องมากินได้ไม่เป็นอย่างแต่ว่าห้ามให้เดี๋ยวติดข้อม
อันนี้อาหารรอบเด็ดครับส้มตำนะครับ ดึกแค่
เอาน้ำไหมลูกเอาน้ำไหม
เอาพอหยุดได้เนี่ย
นิดเดียวแคแคล
โอ้ยโอ้ยลืมลืมลืม
มันส้มตำหรอพี่เจ้า
ทั้งสองเด้อ
เขาเรียกว่าอะไรยำยำมะละกอ
โอ้อะ อะแม่แม่ขอลืมแม่
ยัง
นาลีนอนยังยังค่ะอยู่กับคุณย่าค่ะ
เพราะว่าโคกบ่มีขายครับอยู่นี่พี่น้องไปซื้อ
ชิมดูดิอร่อยนะ
แม่หนูเคยกินแล้ว
ไม่มีขายนะครับบ่คือบ้านเขาได้มีขายพี่แก้วแต่ว่าอยู่นี่มัน
โอ้ย
แซ่บ
มันขายเป็นบางอย่างนะครับ
อืมอร่อยไหมลูก
ก็เลย
กัดบ่ได้ได้กิน
คนเอายำ
อันนี้มันละลายเร็วอยู่เด้
ยำเอานะครับยำมะละกอนะครับ
ติดฟันไว้เลย มีน้ำน้องไหมอ่ะเดี๋ยวติดฟันนะ
ตอนนี้บอกสิบเก้าครับ
น้ำน้องเหรอ
ตามชุดอยู่ที่สิบเจ็ด
พี่แพ้วเอาน้ำให้น้องเลยจ้าน้องกินขนม น้องกินน้ำน้องกินขนมหน่อยไหม
ฮะ น้ำเหรอ
น้ำ
ป้าจะเอาน้ำน้องอยู่ไหน
โอเคพี่น้องเอาไว้เจอกันอีพี่ไหนอีพี่นี่เอาไว้สมิสกรล่ำบบปิดมันสีเดือดร้อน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 บ๊ายบาย.